สวัสดีครับวิภาวดี หกสิบ รถสวยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีอ่ากระบะสวยๆนะครับผมให้พี่ๆรับชมอีกหนึ่งคันนะครับผมอ่าสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นกระบะ Toyota Hilux Vigo นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเครื่อง สองพันห้า นะครับผมอ่าสำหรับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผม อ่าเพิ่งได้ตัวมานะครับผม อ่าเอกสารพร้อมโอนภาษีปี หกเก้า เลยนะครับสำหรับคันนี้รถบ้านเดิมๆสวยๆนะครับผมภายในสะอาดสะอ้านเลยนะครับผมอ่าสีสันของตัวรถนะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม เรามาดูรถรอบๆคันกันก่อนนะครับผม อ่าสีด้านข้างตัวรถนะครับสวยเดิมบางนะครับผมด้านท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าดูด้านท้ายตัวรถก่อนนะครับ อ่า สีสวยๆนะครับล้อแม็กสวยๆนะครับตัวนี้ ยางเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ภายในตัวรถสะอาดสะอ้านเลยนะครับผม อ่าสีสันตัวรถสวยๆเดิมบางเลยนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้นะครับผม อ่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับผม อ่า เราดูรอบตัวรถแล้วนะครับผมอ่ามาดูด้านหน้าตัวรถนะครับผมอ่าสีสันด้านหน้าตัวรถนะครับผมอ่าไฟหน้านะครับผมสวยๆไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับผมกระจังหน้าสวยๆนะครับผมอ่ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ากระชนหน้าสวยๆนะครับผม กระจังหน้าโครเมียมนะครับตัวนี้ตัดด้วยสีเทานะครับผม เดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝา ฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมอ่ามีจมูกนะครับตัวนี้ มีรูระบายอากาศของอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมให้เรียบร้อยแล้ว อ่ากระจกมองด้านหน้ากันนะครับตัวนี้กันชนด้านหน้านะครับผม มีให้เรียบร้อยเลยนะครับผมสวยๆนะครับแต่งให้เรียบร้อยแล้วล้อแม็กนะครับผมตัวนี้ ล้อแม็กเป็นตัวขอบสิบแปดนะครับตัวนี้เป็นยางของ Bridgestone นะครับผมอ่าดอกสวยๆนะครับตัวนี้ยาง Bridgestone ดอกสวยๆนะครับผม อ่าปียางนะครับอยู่ ที่ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมล้อแม็กตัวนี้นะครับผม อ่าสวยๆนะครับก้านคู่นะครับเป็นของ Fortuner นะครับผม อ่าของ Toyota เหมือนกันนะครับผมระบบช่วงล่างนะครับผม อ่า สวยๆนะครับผมไม่มี อ่า อ่าไม่มีสนิมนะครับตัวนี้ระบบช่วงล่างแน่นๆนะครับผม อ่าซุ้มซอกตะเข็บเดิมนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้ว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักนะครับผม อ่าเราดูนะครับผม อ่าเชสซีสวยๆไม่มีผุนะครับผม อ่าตัวนี้กระจกมองข้างนะครับผมตัวนี้มีไฟเลี้ยวออกด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยๆนะครับผม อ่าสีสันนะครับผมเงาๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับผม อ่ามือเปิดนะครับผมมีกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เจ้าของเดิมใส่มาให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะเปิดมาดูภายในตัวรถนะครับ อ่าเบาะคู่หน้านะครับผมตัวนี้เป็นภายในสีดำนะครับผมเบาะคู่หน้านะครับเป็นสีดำนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ อ่าภายในสีดำนะครับตัวนี้ เบาะสวยๆนะครับผมไม่มีแตกนะครับผมไม่มีแตกร้าวไม่มีฉีกนะครับผมเบาะไม่ยุบนะครับผม อ่าเบาะเดิมๆไม่ยุบนะครับตัวนี้ เกะกลางนะครับสวยๆนะครับผม อ่าตัวนี้เกะกลางสวยๆนะครับผมตัวนี้ไม่มีแตกหักนะครับผม อ่ คอนโซลด้านหน้านะครับผมสวยๆนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับตัวนี้ อ่าไม่มีรอยสติ๊กเกอร์นะครับผมไม่มีรอยอ่า กาวนะครับผมเป็นตัวแอร์แบ็กคู่นะครับตัวนี้ อ่าแอร์แบ็กคู่นะครับผม พวงมาลัย multifunction นะครับผมวิทยุซีดีเดิมโรงงานนะครับตัวนี้แอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ปกตินะครับมี อ่าช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ คันเกียร์สวยๆเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ห้า speed นะครับผม อ่ามีตัวแอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับผมอ่านาฬิกาตรงอ่า อ่าคอนโซลกลางนะครับผมตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้ปกตินะครับผมอ่ะมาดูเม็ดอาร์คนะครับผม อ่าเม็ดอาร์คนะครับตัวนี้เม็ดอาร์คเม็ดสปอร์ตสวยๆแบบนี้นะครับผม เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผม ผ้าหลังคาสวยๆนะครับ อ่าผ้าหลังคาสวยๆนะครับ น็อตซอกนะครับผมเดิมๆนะครับผม อ่าซุ้มซอกตะเข็บเดิมๆนะครับพวกนี้ อ่าแผงประตูด้านหน้าของตัวรถนะครับผมเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดนะครับผมมีร่องรอยของการใช้งานบ้างนะครับผมตัวนี้นิดหน่อยนะครับผมกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม อ่าตัวนี้ซีลกาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แผงประตูสวยๆ พลาสติกบันไดนะครับผมสวยๆนะครับผมไม่มีแตกร้าวนะครับผม ร่องรอยของการใช้งานนะครับผมน้อยมากนะครับผม พรมพื้นนะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้พรมพื้นนะครับสะอาดสะอ้านเลย อ่าที่รอง พื้นให้ใหม่นะครับตัวนี้ อ่ามาดูด้านหลังของตัวรถนะครับผม อ่าพื้นดูพื้นก่อนนะครับผมดูพื้นสวยๆนะครับทีนี้ เบาะด้านหลังนะครับผมเป็นเบาะเดิมๆมาจากตัวรถนะครับผมมีร่องรอยของการใช้งานบ้างนะครับผมฉีกขาดนิดหน่อยแค่นั้นนะครับผม อ่าตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่าเบาะแคปหลังเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ พนักพิงด้านหลังนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมเป็น หุ้มเป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้หุ้มเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว อ่า ด้านหลังพลาสติกตัวนี้สวยๆนะครับผมผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านเลยนะครับ อ่าผ้าหลังคาเดิมๆเลยสะอาดสะอ้านนะครับผม ตะเข็บดูดูสะอาดอ่าเดิมๆนะครับผมตะเข็บเดิมๆจากโรงงานเลย ตัวนี้ อ่าน็อตประตูด้านหลังน็อตประตูแคปนะครับผม ไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับผม อ่าสวยๆนะครับซีลกาวเดิมๆเลยตัวนี้สวยๆนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมใส่กันรอยให้เรียบร้อยนะครับผมเจ้าของเดิมใส่มาเลย อ่าเป็นโครเมียมนะครับผมเป็น ตัวนี้ใส่กันรอยให้ขึ้นลงนะครับผมเวลาเราขึ้นลงรองเท้าจะ อ่าโดนตรงนี้ขูดนะครับผมตัวนี้ บันไดสวยๆนะครับผมมันเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้บันไดมีมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นตัวยกสูง Prerunner แท้โรงงานนะครับผมตัวนี้ อ่าพลาสติกด้านหลังนะครับ อ่าตัวนี้ประตูแคปนะครับสวยๆนะครับผมอ่า ไม่มีแตกหักนะครับตัวนี้ มาดูอ่ากระบะนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับตัวนี้ เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลย อ่าสีตัวรถนะครับ อ่าสีตัวรถนะครับ ป้องๆนะครับผมอ่าสีตัวรถ อ่าสภาพสวยนะครับผมดูเชสซีนะครับตัวนี้ อ่าไม่มีสนิมนะครับผมไม่มีผุนะครับผม สวยๆซอกซอกสวยๆนะครับผมล้อแม็กนะครับยางปีตัวนี้นะครับผมของมิตโตนนะครับผมอ่าตัวนี้ ทั้งสี่เส้นนะครับ มาดูด้านท้ายของตัวรถนะครับผมไฟท้าย ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมอ่าโลโก้อยู่ครบเลยนะครับผม ไฮลักซ์ตัว E นะครับผม Vigo Champ Prerunner นะครับผมไฟท้ายสวยๆนะครับผม อ่าโอ้ไฟท้ายสวยๆเสริมท้ายนะครับผมอ่าสวยๆเลย เสริมท้ายเดิมๆนะครับผมสวยๆเลย อ่า ระบบช่วงล่างนะครับผมยาง ยางอะไหล่นะครับผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับยางอะไหล่มีมาให้แต่ว่าดอกยางไม่สวยนะครับผม อ่าระบบช่วงล่างนะครับผม อ่าจะประมาณนี้นะครับผม อ่าระบบช่วงล่างนะครับ อ่า ระบบช่วงล่างนะครับผมแน่นๆนะครับผมขับขี่นุ่มนะครับผมตัวนี้ ยางหูโช้คหูแหนบพวกนี้ยังใช้งานได้ปกติยังดีนะครับผม ดอกยางนะครับผม ดอกยางนะครับยังเหลือนะครับตัวนี้ยังใช้งานได้นะครับผม อ่าถ้าพี่ๆท่านใดซื้อไปอยากใช้ใหม่อยากเปลี่ยนเส้นใหม่ก็ไม่แพงนะครับผมตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้อีกยาวอยู่นะครับผมอ่า ดูด้านนี้นะครับด้านฝั่งคนขับนะครับสีสันนะครับ อ่าสวยๆนะครับ อ่าดูดูแม็กไลเนอร์ก่อนนะครับผม อ่าแม็กไลเนอร์นะครับผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผมเป็นของตาโตโยต้านะครับเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับผม อ่าซอกสวยๆเลยนะครับผม อ่าเม็ดอาร์คพวกนี้อยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม เอ อาร์ เอ แอล อยู่ครบเลยนะครับตัวนี้ ตรงนี้นะครับผม เอ อาร์ เอ แอล อยู่ครบเลย นะครับผม อ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยแม็กไลเนอร์นะครับผมร่องรอยของการใช้งานอ่าน้อยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะครับผมตัวนี้ อ่าตาโตโยต้าอยู่เลยนะครับผม พื้นนะครับผม อ่ะพื้นสวยๆนะครับไม่มีสนิมนะครับผมตัวนี้ไม่มียุบนะครับ แม็กไลเนอร์สวยๆอ่ะเดี๋ยวผมล้างให้ใหม่สะอาดสะอ้านเลยนะครับผม อ่าทะเบียนสามหกหกหนึ่งขอนแก่นนะครับ อ่ามาดูด้านฝั่งคนขับนะครับ เลขแชสซีอ่าชัดเจนนะครับผม เอ็ม อาร์ โอ จี สาม สอง จี สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด นะครับผม หนึ่ง สาม อ่าเชสซีนะครับ สวยๆนะครับผม อ่าโอเคครับ อ่าล้อล้อแม็กนะครับสวยๆไม่มีรอยขีดข่วนนะครับผมไม่มีรอยเบียดนะครับตัวนี้ล้อแม็กสวยๆนะครับผม อ่าตัวนี้ สวยๆเลยขอบสิบแปดนะครับเดิมๆจากโรงงานยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ล้อแม็กสวยๆอ่าบันไดข้างเดิมๆนะครับตัวนี้ มาดูด้านคนขับนะครับผม อ่าดูด้านท้ายก่อน ฝั่งคนขับนะครับนี้ อ่าตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วนะครับตัวนี้ พื้น อ่าสะอาดสะอ้านเลยนะครับตัวนี้อ่าผมพื้นสะอาดเลย เกะคอนโซลเดิมๆสะอาดสะอ้าน หาเบาะหลังนะครับผมสวยๆนะครับผม อ่าเบาะหลังสวยๆนะครับตัวนี้ผ้าหลังคาสะอาดเลย ดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คด้านหลังนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเม็ดสปอร์ตพวกนี้นะครับผม อ่าเดิมๆอยู่ครบเลย อ่าตัวนี้เป็นสีดำนะครับรถเป็นตัวสีดำเงานะครับผม อ่ะมาดูน็อตนะครับผม ไม่ขยับไม่เคยถอดนะครับผมเดิมๆเลยนะครับผมไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะครับผม ซีลกาวเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับผม ตัวนี้แผงประตูด้านหลังนะครับผมไม่มีรอยแตกหักนะครับผม อ่าสวยๆนะครับ เบาะคู่หน้านะครับผมมันดูฝั่งคนขับนะครับตัวนี้ อ่ามีร่องรอยคราบ น่าจะเป็น อ่าเจ้าของเดิมนะครับผมใส่เบาะหุ้มมานะครับผมน่าจะเป็น อ่า ตัวเขาเรียกอะไร อ่าเป็นขุยๆนะครับตัวนี้เป็นขุยๆของเบาะเดิมเดี๋ยวผมทำการฟอกออกให้นะครับผม เจ้าของเดิมนะครับใส่ที่ครอบมานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขัดฟอกฟอกออกให้นะครับตัวนี้ เอาสะอาดเลยนะครับผมตัวนี้เบาะแต่ว่าไม่มีฉีกขาดตะเข็บเย็บได้พวกนี้นะครับผมเดิมๆเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผมทั้งสองด้าน รถเดิมนะครับผมโครงสร้างนะครับสวยๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผ้าหลังคาสวยๆกุญแจ อ่ากุญแจรีโมทนะครับผมมีให้มาสองดอกนะครับผมครบ สองดอกครบเลยนะครับผม อ่าส่วนเลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ อ่าหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสามกิโลนะครับผม เลขไมล์นะครับ ตอนนี้แอร์วิทยุ ใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่าวิทยุเปิดติดนะครับผมใช้งานได้ปกติ ระบบปรับไฟอ่า ใช้งานได้นะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสำหรับคันนี้ อ่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม อ่าปรับเสียงขึ้นลงนะครับผมมีโหมดให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับผม เป็นตัวแอร์แบ็กคู่นะครับผม อ่ะกระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้นะครับผมขึ้นลงซ้ายขวาใช้งานได้นะครับตัวนี้ อ่าครับผมโหมดระบบ สัญญาณการขโมยนะครับผมใช้งานได้ปกติเลย ตัวนี้นะครับผม อ่า น็อตซอกนะครับผม น็อตซอก อ่า สวยๆ ตัวนี้นะครับ ตะเข็บเดิมๆ น็อตเดิมๆ ไม่เคยถอด ไม่เคยแกะนะครับผม ตัวนี้ อ่า เม็ดอาร์ค อยู่ครบชัดเจนเลย อ่า แผงประตูด้านหน้านะครับผม แผงประตูด้านหน้านะครับ ไม่มีแตกหัก แต่ว่ามีร่องรอยของการใช้งานบ้างนะครับผม อ่า สีซีดๆนะครับผม ตัวนี้สีเทานะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม บันไดตัวนี้นะครับผม สวยๆ อ่า บันไดสวยๆ ผมพื้นสวยๆนะครับ บันไดสวยๆ ไม่มีแตกหักนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใส่กันรอยให้ด้วยนะครับ ขึ้นลงนะครับผม อ่า ไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ อ่า มาดูห้องเครื่องกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่า ดูซอกก่อนนะครับผม ระบบช่วงล่างของด้านหน้านะครับผม แม็กเดิมๆ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ อ่า ดูห้องเครื่องนะครับผม คานหน้านะครับผม เลขเดิมชัดเจนเลยนะครับผม อ่า เลข เดิมๆนะครับ น็อตไม่เคยแกะ ไม่เคยถอด ไม่เคยขยับนะครับผม อ่า สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ อยู่ครบเลยนะครับผม สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยนะครับผม อ่า สติกเกอร์อยู่ครบเลย รถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำผลการรับประกันให้นะครับ ตัวนี้ แอล อาร์ อยู่ครบชัดเจนเลย น็อตแก้มนะครับผม อ่า เดิมๆนะครับ ตัวนี้ สติกเกอร์มอกนะครับผม อ่า เพจเดิมจากโรงงานปี สองพัน อ่า สิบสี่ นะครับผม เครื่อง สองพันห้า นะครับ ซุ้มซอกสวยๆนะครับ ตัวนี้ อ่า ซอกสวยๆนะครับ ตัวนี้ อ่า แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของ Spider นะครับผม อ่า ห้องเครื่องนะครับผม มาร์กสีอยู่ครบทุกจุดนะครับผม เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ตัวนี้ มาร์กสีอยู่ครบเลยนะครับ อ่า คานหน้านะครับผม คานหน้าเดิมๆนะครับ ตัวนี้ อ่า ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผม แห้งๆนะครับผม อ่า ห้องเครื่องมาร์กสีอยู่ครบเลยนะครับผม ไม่เคยถอดนะครับผม ฝาหน้าไม่เคยนะครับผม ตัวนี้ ฝาบนพวกนี้ อ่า มาร์กสีอยู่ครบเลยนะครับผม อ่า ตัวนี้อยู่ครบเลยนะครับ อ่า เป็นตัว อ่า อินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม เครื่องเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ สติกเกอร์นะครับผม อ่า สติกเกอร์เลขเครื่องนะครับผมอยู่ชัดเจนนะครับผม ตัวนี้ อ่า เพจเลขเครื่องนะครับ อยู่ครบเลย อ่ะ ตัวนี้นะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับผม ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับผม น็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ โลโก้อยู่เลยนะครับผม สติกเกอร์อยู่ครบเลย อ่า ตัวนี้นะครับ น็อตไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยถอด อ่า ซอกสวยๆนะครับผม อ่า ผมสตาร์ทเครื่องฟังเสียงให้ดูนะครับ อ่ะเรามาดูเครื่องนะครับผม ขวดรวมนะครับตัวนี้ อ่าฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม อ่าเสียงเครื่องนิ่งๆเลยนะครับผม เสียงเครื่องนิ่งๆเลย อ่ะ เป็นเกจวัดดูนะครับผม อ่าไม่มีพ่นไม่มีอายนะครับผมเครื่องดีมาก เครื่องไม่พ่นไม่อายนะครับผม เครื่องดีนะครับ อ่าสวยๆนะครับผมเครื่องดีๆเลยอ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม อ่าเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดนะครับส่วนราคานะครับอยู่ที่ สองแสน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเอกสารพร้อมโอนภาษีปีหกเก้านะครับผม รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเล่มเอกสารอยู่ครบชัดเจนนะครับผม อ่าทางร้านเรามีบริการจัดส่งนะครับ อ่าส สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับหรือว่าอ่าจังหวัดหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้นะครับที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเข้ามาดูเข้ามาลองทดลองขับได้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเอกสารพร้อมโอนเลยอ่าฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ